สวัสดีครับพบกับเรา2คนอีกแล้วนะครับกูรูบอมกับกูรูช้างนะครับเรามากันที่ Impact เมืองทองธานีกับงาน Motor Show 2023 ในช่วงของรายการเช็คราคารีพอร์ตว่าแต่เรามาทำอะไร
เราจะพาไปเช็ครุ่นฮอตยอดฮิตภายในงานนะครับ ว่าจะมีรุ่นอะไรน่าสนใจบ้าง เดี๋ยวตามไปดูกันเลยดีกว่าครับ
ครับผม
ตอนนี้เราก็อยู่กับ New Yaris ใหม่ครับพี่บอม
สีสวยมาก
สีสวยมากสีใหม่ด้วยตัวนี้
ดีไซน์ เรียกว่า facelift นะครับเป็นรุ่นท็อปสุดนะครับภายนอกก็เรียกว่าเป็นโมเดล facelift นะฮะที่หน้าตาไม่เหมือนเดิมแต่ดูแล้วเหมือนจะเป็นตัวใหม่อ่ะมันก็ได้อารมณ์รถใหม่นะครับแต่ว่า
ครับ ไฟหน้าก็ใหม่นะเนี่ยดูดิทรงใหม่
ใช่ข้างหลังมีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อย
นิดหน่อย
ตรงตัวกันชนใช่นะฮะ
ล้อแม็ก นิดหน่อยกันชนนิดหน่อย
ใครที่ซื้อทีหลังก็จะได้ความสวยเก๋แบบนี้นี่เองนะฮะแต่จริงๆแล้วก็ออปชั่นเยอะขึ้นนะ
สวยเก๋ง ใช่ใช่ เยอะขึ้น
ภายในอะไร
ภายในก็จะเป็นจอใหม่นะครับก็จะเป็นแบบสี่เหลี่ยมใหญ่ขึ้นเป็นจอสัมผัสแล้วก็รองรับ Apple กับ Android Auto เรียบร้อยแล้วสีเบาะก็จะมีการปรับเปลี่ยนให้มันดูโทนสปอร์ตขึ้นในรุ่นท็อปนะสำหรับ Yaris ตัวที่เห็นอยู่นะครับเป็นรุ่น Premium S นะครับราคาที่ 694,000 บาทเท่านั้น
ครับ
มาดูได้ที่บูธโตโยต้านะครับ
นี่คือ Peugeot E2008 นะครับหลายคนรอคอยนะครับเป็น Full Electric หรือว่า EV เต็มตัวนะครับใครที่อยากได้รถฝรั่งเศสแต่เป็นพลังงานไฟฟ้าตอนนี้มีแล้วครับ
ราคา 2,490,000 บาทนะครับคันนี้นำเข้าจากฝรั่งเศสเลยครับมาจากหอไอเฟลเลยนะคันนี้ภายนอกเนี่ยเขาเป็นพื้นฐานของ
ครับ
2008 ตัวเบนซินนี่แหละแต่ว่าก็มีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อยเพราะว่าก็เป็น
อ่าฮะ ครับ
EV ล้วนแล้วแล้วก็ข้างในเนี่ยเหมือนจะมีจอหรือมีสวิตช์เกียร์ที่แตกต่างเล็กน้อยพี่
ใช่เพราะเป็นไฟฟ้า
วิ่งได้ 300 กว่าโลมั้งต่อการชาร์จก็ถือว่าคุ้มนะวิ่งใช้งานในเมืองโอเคแล้ว
ภายในห้องโดยสารนะครับก็จะมีการแซมด้วยพื้นผิวที่เป็นคาร์บอน Kevlar นะครับเป็น dry carbon นะครับแต่ความสวยงามเนี่ยมันสลับกับ piano black นะคาร์บอนเนี่ยถ้าเทียบกับราคา EV ที่เป็นรถยุโรปถือว่าน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เป็นราคาที่เป็นราคาแนะนำ
น่าสนใจมากเลยครับ แนะนำเป็นโปรโมชั่นแนะนำตอนนี้นะใครมาสนใจก็รีบมาดูที่บูธประโยได้เลยนะ และนี่ก็คือ
Honda Civic Type R นะครับ
Type R นะครับตัวแรงเลยของ Honda ซึ่งขายจริงแล้วนะ
ใช่
3,990,000 นะครับ
ครับ
ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่ไม่แพงนะสำหรับรถสมรรถนะสูงแบบนี้
นำเข้าจากญี่ปุ่นทั้งคันนะฮะแล้วก็ต้องจองออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ด้วยนะครับ
ทั้งคัน ใช่
แต่อย่างไรก็ตามครับนี่คือความพิเศษที่ทาง Honda Automobile ประเทศไทยนะครับนำเสนอให้กับคนไทยได้มีโอกาสจับจอง Type R ใหม่ 100% เป็นครั้งแรกนะครับก็ถือว่าเป็น Type R โมเดลแรกที่จำหน่ายอย่างเป็นทางการในเมืองไทยนะครับรายละเอียดความแรงนั้นเหมาะกับคนที่ยังหัวจิตหัวใจอยากซิ่งอยู่
เพราะเป็นเกียร์ธรรมดา
เป็นเกียร์ manual นะฮะบางคนบอกเกียร์ manual คืออะไรแล้ว
เกียร์ manual หรือเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์กระปุกนั่นเองนะครับเกียร์กระปุกเอาไว้หยอดตังค์
ใช่ครับ ไม่ใช่ครับต้องมีคลัตช์นะฮะยังต้องอาศัยการเหยียบคลัตช์และรถคันนี้เหมาะกับ
ครับ ใช่
ขี่แบบ sport style นะฮะหรือว่าขี่ใน track นั่นเองนะครับ
ใช่ครับ
ขุมพลังเครื่องยนต์นะครับก็เป็นเครื่องจาก generation ที่แล้วที่เป็น Type R เหมือนกันนะฮะ 2,000 เทอร์โบเบนซินแรงนะฮะระดับ 300 ม้า มีม้าอยู่ 300 ตัวอยู่ในฝากระโปรง
300ตัว แรงมากครับคันนี้
สำหรับราคานะครับถือว่าเป็นราคาที่ดีงามมากไม่เกิน 4 ล้านนะฮะก็ 399 พอดี
ใช่ก็คือซื้อกับ
นะฮะ
Honda โดยตรงด้วยนำเข้าโดยตรงโดย
ใช่ครับ
Honda ประเทศไทยและแน่นอนว่าถูกกว่าซื้อปกติทั่วๆไปแน่นอน
ถูกกว่า ข้างนอก แถม service นะครับไม่ว่าจะเป็นการเบิก part เบิกอะไรหรือซ่อมแซมเนี่ยมันทำได้สบายใจเลย
ใช่ครับนี่ก็คืออีกคันหนึ่งที่ฮอตฮิตสำหรับบูธ Honda นั่นคือ
Honda CR-V ใหม่นะครับเป็น
โอเค
CR-V Generation ที่ 6 แล้วนะฮะ
ใช่
รถรุ่นที่ขายดีในเมืองไทยมาตลอด
ตัวใหม่เนี่ยก็เป็น eHEV แล้วนะก็คือเป็นระบบไฮบริดแล้วนะครับแล้วก็ราคาตัวนี้บอกราคาก่อนเลยว่า 1,729,000 บาทซึ่งถือเป็นตัวท็อปแล้วก็เป็นรุ่น RS ด้วย
ภายในก็เป็นการปรับโฉมให้ใกล้เคียงกับรถตระกูล Honda ไม่ว่าจะเป็น Civic Accord หมด
Civic Accord เหมือนเลยคล้ายๆใช่
นะฮะก็จะมี DNA ที่เหมือนกันมี signature ที่ดูแล้วคล้ายกันเหมือนพี่น้องท้องเดียวกันตลอด ก็จริงๆก็ไล่มาตั้งแต่ภายนอกแหละ
ใช
แล้วก็รวมไปถึงภายในด้วยนะครับก็ออกแบบให้ใช้งานง่ายขึ้น
่ ใช่แล้วตัวนี้ก็จะมี2เครื่องยนต์นะมีเป็น 1.5 VTEC Turbo ด้วยนะครับแล้วก็ eHEV ที่เห็นอยู่นี้นะแล้วก็มีแบบ5กับ7ที่นั่ง
ใช่ใช่
ซึ่ง7 ที่นั่งเนี่ยจะมีแค่เฉพาะ 1.5 VTEC Turbo
ก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่สำหรับคนที่อยากได้ SUV จากทาง Honda นะฮะ
ใช
บางคน่มีครอบครัวเยอะก็อยากได้แบบ 7 ที่นั่งนะครับแต่บางคนก็อาจจะใช้แค่
ครับ
5 ที่นั่งก็พอแล้ว
แล้วก็ตอนนี้นะมีโปรพิเศษด้วยนะดอกเบี้ย 2.29% นะฟรีประกันภัยชั้น 1 แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยรับประกัน 10 ปีเยี่ยมจริงๆนะมาดูได้ที่บูธ Honda นะครับ
โอ้นึกว่ารู้ได้ไงว่าเก่งวะ
หันไปพอดี <laughs> อันนี้ก็คือใหม่ล่าสุดจาก BYD นะคือ Dolphin นั่นเองซึ่งเป็นรถไซส์น่ารักนะครับแต่ราคาก็น่ารักด้วยนะ 799999 คือเท่าไหร่พี่
เป็น ก็จำง่ายๆ800,000 ทอน1 บาทนะฮะ
เท่า 1 บาทแม่บ้านพ่อบ้านวัยรุ่นขับไปทำงานไปเรียนดีไซน์ภายนอกก็อย่างที่เห็นนะครับสีม่วงนี้สวยมากแล้วก็ไฟหน้าต่างๆก็เป็นระบบ
วัยรุ่นเนี่ย ใช้คนสองคน
LED อะไรหมดแล้วด้วยนะแล้วก็ภายในยิ่งน่ารักเลยพี่คันนี้มันจะมีฟังก์ชันต่างๆพี่บอมได้ขับแล้วนี่
ครับ ใช่ครับได้ขับประมาณ
แป๊บหนึ่ง
3 นาทีแป๊บนึงแต่โดยรวมก็ถือว่าโอเคมากเพราะว่าคันนี้เป็น EV ที่ตอบสนองการขับเคลื่อนได้ฉับไวนะฮะก็จริงๆแล้วก็น่าจะเหมาะกับการใช้งานในเมืองเป็นหลักแล้วครอบคลุมระยะทางของเขาเนี่ยเลนประมาณสัก 400 ก็โอเคนะวันหนึ่งคือชาร์จเต็มที่ออกมาก็กลับบ้านสบายๆไม่ต้องแวะที่อื่นชาร์จอีกที่สำคัญคือมันไซส์ของเขาเนี่ยมันขนาดกำลังดีนะฮะจอดง่ายแล้วก็ไปไหนก็สะดวก
ใช่ ในเมืองเป็นหลัก อยู่ใน ใช่ครับ
นะฮะเป็น City EV ที่ร้อนแรงแล้วก็น่าจับตามองสำหรับใครที่กำลังมองหางบไม่เยอะนะฮะไม่เกิน
ครับ
8-9 แสนเนี่ยผมว่าคันนี้เด่นสุดละ
แล้วก็ตอนนี้นะถ้าเกิดสมมติจองพิเศษในงานในบูธของ BYD ที่นี่นะครับก็จะมีส่วนลดพิเศษทั้งหมดเนี่ยรวมมูลค่า
ครับ
150,000 บาทเลยครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงจองอะไรไหมพี่
เฮ้ยงั้นก็น่าสนใจนะครับ
ใครสนใจก็มาดูมาจองมาเลือกชมได้นะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับการเช็ครถรุ่นฮอตและยอดฮิตภายในงานมอเตอร์โชว์แห่งนี้นะครับใครสนใจก็มาดูคันเป็นๆตัวเป็นๆสัมผัสได้เลยครับ
ครับในงานนี้ก็รีบมากันหน่อยนะครับ มีเวลาตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 2 เมษายนนะครับ
ครับ
วันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมติดตามเรื่องของเช็คราคารีพอร์ตได้ทุกช่องทางโซเชียลนะครับ
ครับ
พบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ